บรรยากาศ ครึมๆครับ จก คิ้วไปโดนอย่างมานะ คิ้วไม่โดนอย่าง <laughs> นางงามๆดัง ตูบ นอนอย่างเดียว สาวตูบไม่ดูน้ำแล้วก็เอาน้อง มา ลีโอก็โดนยาเบื่อตายไปแล้ว ตูบรับข้อพับนั่งอย่างรับอย่างเดียว รับทานนี่ <laughs> จ้ะ โดนขีทานไฟหมุนเตา พาไปเบิ่ง ปลูกผักกับว่านผัก กล้วยสุกก็ตัดมาห้อยไว้นี่ ผักเกิดแล้วครับ ผักกาด กับผักป้อมนี่ผักคะน้าแปลงนี่ ก็ทางนั้นก็หว่านเป็นผักกาดครับ อ้อมไป อากาศบ้านสวนของเขาครับ ในสายนี่ก็เป็นสายที่น้ำไว้ถ่ายน้ำครับ ถ่ายไปแล้วก็เป็นสีนี่คือเก่าครับเพราะว่าปลาดุกมันชอบสีนี้ อากาศที่บ้านสวนเนาะ เดี๋ยวเอาอาหาร ตะวันส่อง อาหารเมื่อวาน กับวิทยุคือเก่าครับ ดังไฟ เฮ็ดมีดครับมีดหลุด ดังไฟเฮ็ดมีด อยู่คนรับ บรรยากาศครึมๆมาสองมื้อแล้วเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ครึ้ม ดังไฟ บ้านสวนคือเก่าครับ บรรยากาศ โชคครับ ชื่อโชคโชคครับ โชคโชค งานกระดูก บ่ได้ไปไสมาไสออกไปไสมาไสบ่ได้ก็จำเป็นต้อง ปลูกผักปลูกตะไคร้เลี้ยงไก่ก็พอได้ขายอยู่ ปลูกผักก็ ไว้กินไว้ขายนำครับ ปลาดุกก็พอได้ขายไว้กินนำอยู่ บ่ต้องออกไปซื้อข้างนอกเลี้ยงไว้กินนะครับส่วนมาก พอปิ้งพอลาบล่ะครับปลาดุกก็ได้ ตะไคร้ก็สิได้มัดขายอะครับ แบ่งออกขาย เพราะว่าโซนนั้นเป็นโซนที่ว่า หว่านผักอ้อมหมด นี่ก็โซนนี้ก็มีผัก หอมเปรย์หอมเปาะหอมเปรย์ผักสะระแหน่ผัก หลายอย่างครับ ผักไผ่ทางนี้เขาเรียกผักไผ่ทางบ้านเราเอิ้นผักแพว แพว ปลูกไว้ ครับ แพวอันนี้ก็พริก ทางพริกแด่ ทางบ้านเราเอิ้นพริกหยังทางพริกแด่พริกหน่วยน้อยน้อยครับเผ็ดพริกนี่ ปุ๋ยเอาดินใส่เพิ่มใส่ผัก แต่ผักคะน้านี่ซื้อมานี่บ่ บ่ค่อยขึ้นนานนานขึ้นครับแต่ว่า ผักกาดน่ะขึ้นได้สองใบแล้ว กับบักเขือครับต้นบักเขือ เขือพลอยเขือหวานน่ะ ปลูกอ้อมไว้ ต้นข้าวโพดปลูกไว้มันก็ขึ้นเพราะมันช่วงก่อนน่ะมันแดด ใบจันทน์กับผักอีตู่อยู่นำกันนะทางนี้ทางบ้านเราเอิ้นใบอิหยังล่ะลืมไปแล้ว เขือ เขือบักแข้ง กองรถใหญ่เฮ็ดแนวนั่ง จริงจริงมันบ่มีเฟืองครับถ้ามีเฟืองมันก็ได้ปกไปหมดอันนี้เอาใบตะไคร้นี่ตัดออกจากนี่เอาปกนี่ เป็นใบตะไคร้ ปรุงได้สองใบแล้วผักกาด กล้าบักเขือพลอย เอาไปปลูกเป็นเหน็บไว้นำข้างเนาะ ตะไคร้ก็งาม ตะไคร้นี่ เห็นเขาไปขายมัด สี่หัวหรือห้าหัวนี่มันห้าบาทถึงสิบบาทนี่ล่ะ แล้วเราก็สิ ได้ตัดไปขายคือกันนะครับ เพราะว่า การงานบ่ได้เฮ็ดเราก็ต้องหารายได้ มื้อละ ร้อยสองร้อยก็เอาตั่ว ว่ามื้อละร้อยก็เอาตั่ว เพราะว่ามันบ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ การงานก็บ่ได้เฮ็ดได้ทำแล้ว มันก็ จำเป็น ต้องเฮ็ดเอง หาเอง ขายเอง คันซั้นนี่ บ่มีเงินใช้หนี้ใช้สินเขาเนาะ เป็ดก็ไข่แล้วครับ ไข่ได้สาม หน่วยแล้วก็หยุด หายไปสามมื้อแล้วก็ไข่ ไข่เป็ดนี่ได้อยู่ประมาณหกหน่วย กำลังหัวก็ไข่ ห่านก็บ่ทันได้ใหญ่เท่าใดเนาะ เฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานครับ ตรงนี้ก็สิขยายหม้องเตียงนี่ ขยายไปเป็นแปลงผักหมด ตรงนี้ก็จักรยานออกกำลังกายเนาะ อันนี้มันท่อน้ำเอาใส่เริ่มบ่ทันได้เก็บ สิเอาไอ้ ปั๊มชักมาปั่นแล้วก็ให้มันรดน้ำ ใส่รถจักรยานครับ แต่งบ่ทันได้เฮ็ด มาเล่นตุ๊กตา มันแรงครับ หิวข้าวนะ นอนอยู่อู่นี่แหละครับ อันนี้กัน ทั้งหมาทั้งไก่มันเข้าไป ก็บังไว้แน่ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ ทางพู้นก็สิได้รื้อออกเฮ็ดเป็นแปลงผักแปลงหยังไป เฮ็ดให้มันเป็น เป็นอาชีพ ให้มันได้ครับ เฮ็ดให้มันได้แล้วมัน ตอนนี้ค่อยไปเรื่อยพอดีมันเกิดอุบัติเหตุจักหน่อยครับ แขน ข้อมือนี่ครับ ข้อมือนี่มัน ล้มลงมาแล้วมันมาทับข้อมือ ข้อมือไปค้ำไว้มันก็เลย ครับ ครับ ทางเข้าบ้านมันก็รถหลาย ก็ขี่เร็วกันเนาะ ข้อมือก็ เกือบหักเนาะครับ แต่ว่าเจ็บปวดอยู่นี่มาเป็น หลายมื้อแล้วล่ะ ข้อมือ โชคมันมากินแต่อาหารป่า โชคโชค หิวข้าว อิหยัง มากินอาหารป่าที่มันหล่น ก็ถือว่า สำเร็จมาแล้วประมาณหนึ่งเนาะ สวนเกษตรเนาะ ก็รอให้เบิ่งว่าผักมันขึ้น ผักกาดขึ้น แต่มันก็เกิด กินไปแล้วหลายชุดแล้วล่ะครับที่หว่านไว้นำหมู่นี้ ตอนนี้เริ่มหว่านใหม่ เริ่มเข้าพรรษาแล้วสิหว่านใหม่อีกชุด ทั้งขุดแล้วทั้งเก็บมือ เฮ็ดบ่ได้เท่าใด แต่จั่งใดผักเกิดขึ้นมาเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม